กรณีของเวเนซุเอลาซึ่งอเมริกาเชื่อว่าขบวนการยาเสพติดในเวเนซุเอลานั้นมีรัฐบาลของนิโคลัสมาดูโรเป็นคนที่หนุนหลังอยู่เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นทรัมป์ก็เลยจัดหนักเลยค่ะเตรียมทั้งยุทโธปกรณ์ทั้งเรือรบนะคะทั้งกำลังทหารเนี่ยเตรียมพร้อมเลยนะคะไปประจำการอยู่ในแถบทะเลแคริบเบียนนะคะแล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าอันนี้อาจจะเป็นมาตรการหนึ่งที่เตรียมยกระดับไปสู่การจัดการกับเวเนซุเอลาแล้วก็โดยเฉพาะมีการคาดการณ์กันด้วยซ้ำว่า มาตรการนี้ของอเมริกาอาจจะไม่ได้จบแค่เรื่องของขบวนการยาเสพติดแต่น่าจะไปถึงเรื่องของการโค่นล้มรัฐบาลของมาดูโรเลยก็ว่าได้ทีนี้เรื่องนี้ตอนแรกมันก็น่าจะเป็นเรื่องของสองประเทศระหว่างอเมริกากับเวเนซุเอลาแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนไม่ใช่แค่เรื่องของสองประเทศแล้วนะคะเพราะว่ามาดูโรนั้นได้ส่งขอความช่วยเหลือส่งหมายขอความช่วยเหลือไปยังรัสเซียค่ะซึ่งตอนนี้ทางวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียก็ได้มีการส่งเครื่องบินลำเลียง Ilyushin ไอ แอล เจ็ดหก นะคะซึ่งเป็นเครื่องบินที่กลุ่มทหารรับจ้างรัสเซียชื่อดังวากเนอร์เคยใช้ ร่อนลงจอดที่กรุงคาราคัสนะคะซึ่งก็ดูแล้วน่าจะเป็นการมาเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะตอบโต้กับสหรัฐอเมริกาถ้าหากว่ามีการใช้กำลังกับเวเนซุเอลาซึ่งตอนนี้รัสเซียเองก็วิพากษ์วิจารณ์ว่านี่เป็นการใช้กำลังที่เกินกว่าเหตุของอเมริกาค่ะสำนักข่าวรอยเตอร์ก็มีการรายงานนะคะว่ากระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียค่ะได้ กล่าวแสดงความเห็นผ่านเว็บไซต์ของกระทรวงนะคะโดยมีการประณามการซ่องสุมกำลังทหารที่มากเกินไปของสหรัฐในทะเลแคริบเบียนในนโยบายต่อต้านการลักลอบขนยาเสพติดนะคะแล้วก็ยังบอกได้ว่าการปฏิบัติเช่นนี้ถือเป็นการละเมิดทั้งกฎหมายภายในสหรัฐและแนวธรรมเนียมของกฎหมายระหว่างประเทศด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะสื่อการทหารได้มีการรายงานว่าเครื่องบินลำเลียงทหารของรัสเซียที่ชื่อว่า Ilyushin ไอ แอล เจ็ดหก นะคะหมายเลขทะเบียน อาร์ เอ เจ็ดแปดเจ็ดหกห้า ได้บินเข้าสู่กรุงคารากัสเวเนซุเอลาในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยใช้เวลา สอง วันค่ะตั้งแต่เดินทางออกมาจากรัสเซียผ่านอาร์เมเนีย อัลจีเรีย โมร็อกโก เซเนกัล แล้วก็มอริทาเนียเพื่อมาสู่ดินแดนลาตินอเมริกานะคะนี่เป็นการอ้างอิงจากบันทึกเที่ยวบินที่แสดงมาโดยพบว่าเครื่องบินทหารรัสเซียออกมาจากสนามบินในภูมิภาคเกรเตอร์มอสโกที่เป็นจุดแรกที่สัญญาณติดตามเครื่องบินจับเอาไว้ได้สื่อการทหารก็ชี้ว่านี่เป็นไฟล์การเดินทางที่ไกลแล้วก็แวะพักอยู่หลายครั้งเนื่องมาจากความต้องการหลีกเลี่ยงน่านฟ้าในชาติตะวันตกหรือว่าการโดนสั่งตรวจคาร์โก้สินค้าในประเทศที่ไม่เป็นมิตรนะคะก็ต้องการที่จะหลีกเลี่ยงก็เลยต้องบินอ้อมไปอ้อมมาก็เลยต้องใช้เวลา ยาวนานนะคะ โดยพบว่า Ilyushin ไอ แอล เจ็ดสิบหก นั้นสามารถที่จะขนสินค้าหนักสูงสุด ห้าสิบ ตัน หรือสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ทั้งหมดเนี่ย สองร้อย คนด้วยกันนะคะ โดยเครื่องบินประเภทนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของการขนอาวุธปืนเล็ก ขนปัจจัยทางการทหาร แล้วก็เคยบินตามคำบัญชาของกลุ่มทหารรับจ้างรัสเซียชื่อดังวากเนอร์ในอดีตด้วย โดยการเปิดเผยการเดินทางของเครื่องบิน Ilyushin ไอ แอล เจ็ดสิบหก ของรัสเซียที่บินเข้าเวเนซุเอลานั้น สอดคล้องกับรายงานของหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ของสหรัฐค่ะ ที่เคยรายงานก่อนหน้านี้ว่าผู้นำเวเนซุเอลา ประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโร ที่ตอนนี้โดนสหรัฐหมายหัวอยู่ด้วยนะคะ ได้แอบร้องขอความช่วยเหลือทางการทหารกับรัสเซียค่ะ ขอทั้งมิสไซล์ขอทั้งเรดาร์เพื่อเอามาต่อกรกับอเมริกานะคะ ซึ่งพบว่ามาดูโรได้เขียนจดหมายไปหาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินร้องขอเรื่องของการซ่อมแซมเรดาร์เครื่องบินทหารและก็มิสไซล์ หนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ก็รายงานโดยอ้างอิงจากเอกสารจากรัฐบาลสหรัฐที่ได้มาค่ะ แล้วก็ในจดหมายเนี่ยยังมีการไปถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนด้วยนะคะ พบว่ามีการร้องขอการขยายความร่วมมือทางการทหารระหว่างสองชาติ เพื่อต่อต้านการยกระดับทางสถานการณ์ระหว่างสหรัฐและก็เวเนซุเอลาค่ะหนังสือพิมพ์ของสหรัฐก็เปิดเผยว่าสหรัฐกำลังประจำการกองทหารจำนวนมากในพื้นที่หนึ่งใกล้ๆกับเวเนซุเอลาค่ะ ในนั้นเนี่ยมีทหาร หนึ่งหมื่น นาย แล้วก็กลาสี หกพัน นาย ตามรายงานของ วอชิงตันโพสต์ นะคะ ที่รายงานความเคลื่อนไหว โดยบ่งชี้ว่าพวกเขามีแผนที่จะยกระดับปฏิบัติการในภูมิภาคนี้ แล้วก็ยังระบุว่ามีเรือรบของกองทัพเรือสหรัฐ แปด ลำ เรือปฏิบัติการพิเศษ หนึ่ง ลำ แล้วก็เรือดำน้ำโจมตีพลังงานนิวเคลียร์ หนึ่ง ลำค่ะ อยู่ในแคริบเบียนเรียบร้อยแล้ว ส่วนเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Gerald R. Ford คาดหมายว่าจะเดินทางมาถึงพร้อมกับเรือทหารอีก สาม ลำในสัปดาห์หน้า รวมแล้วเนี่ยจะมีบุคลากรทางทหารทั้งสิ้น สี่พัน นายด้วยกันนะคะ นอกจากนั้นสหรัฐยังส่งฝูงบินรบ เอฟ สามสิบห้า เข้าไปประจำการที่ฐานทัพของอเมริกาแห่งหนึ่งในเปอร์โตริโก ตามรายงานของ วอชิงตันโพสต์ ซึ่งมีการอ้างอิงภาพถ่ายดาวเทียมด้วยโดยมีการคาดการณ์จากไรอันเบิร์กนะคะ ผู้อำนวยการโครงการอเมริกาของศูนย์การศึกษาด้านยุทธศาสตร์และระหว่างประเทศหรือว่า ซี เอส ไอ เอส ค่ะ ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าการเดินทางมาของเอ่อเรือบรรทุกเครื่องบินดังกล่าวนั้นเป็นการบ่งชี้ว่าอเมริกาอาจจะมีแผนขยายปฏิบัติการไปไกลเกินกว่าเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดแล้วค่ะ พร้อมกับระบุว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นมีเวลา หนึ่ง เดือนสำหรับการตัดสินใจครั้งสำคัญ ก่อนที่จะจำเป็นจะต้องปรับภารกิจของกองกำลังทั้งหลายเหล่านี้ค่ะ